อืม มาไว้ แล้วข้าจะเอาของที่ลูกสาวฝากมาให้ ไว้ให้พวกคนป่าได้กินกันแล้วกัน
ดีค่ะกราบสวัสดีพี่พี เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าแม่แม่ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสตาร์แอมแล้วก็ช่องเดินป่าหน้าเป๊ะนะคะ ทุกคนวันนี้อมกลับมาเข้าป่าเหมือนเดิมเช่นเคยและหลังจากที่ไม่ได้เข้าป่ามาหลายวันแล้วพี่ๆน่าจะอาทิตย์หนึ่งได้เพราะว่ากลับบ้านที่กาญจนบุรีด้วยแล้วก็กลับมาจากบ้านก็ไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวมีแฟนนั่นเองนะคะแล้วก็ได้กลับมาแล้ว วันนี้ก็มาเข้าป่าเหมือนเดิมนะคะทุกคนแล้วก็สิ่งที่ออมจะลืมไม่ได้เลยก่อนเข้าป่านะในการที่เราไปเที่ยวมาเราก็ต้องซื้อของฝากมาใช่ไหมนี่ออมซื้อเป็น หม้อข้าวหม้อแกงขนมหม้อแกงเขาเรียกว่าอะไรขนมหม้อแกงนั่นแหละ ออมจะเดินทางเข้าไปหาพ่อปู่นะคะทุกคนเพื่อที่จะซื้อของฝากเล็กๆน้อยๆไปให้พ่อปู่ เป็นการขอบคุณที่ทำพิธีเสกกระเป๋าให้ออมจนได้ออเดอร์เป็นร้อยๆออเดอร์เลยนะคะทุกคนประมาณร้อยกว่าใบได้นะคะก็ถามว่าเยอะไหมสำหรับออมออมคิดว่าเยอะพอสมควรตอนแรกออมคิดว่าออมคงขายได้ไม่ถึงยี่สิบใบหรอกคิดแค่นี้เนาะเราไม่ได้คิดแบบเผื่อไว้เลยว่าเออจะมีคนอื่นๆที่แบบ ชื่นชอบในตัวพ่อปู่แล้วก็ศรัทธาในตัวท่านมากๆนะคะทุกคนต้องขอบคุณพี่พี เอฟ ซี แทนพ่อปู่ด้วยขอบคุณ ขอบคุณจากใจออมจริงๆนะที่แบบ นับถือท่านแล้วก็ศรัทธาในตัวท่านเนาะออมไม่คิดว่าคลิปที่ออมถ่ายออกมาเนี่ยจะมีพี่พี เอฟ ซี ศรัทธาในตัวท่านเช่นกันนะคะนอกจากออมที่เดินป่าออมยังได้เผยแพร่ให้พี่พี เอฟ ซี ได้ แบบรู้จักท่านเผยแพร่คนได้รู้จักท่านมากขึ้นแล้วก็ศรัทธาในตัวท่านนะคะ แล้วคนที่ศรัทธาในตัวท่านเชื่อมั่นในตัวท่านก็ได้โชคจากท่านอยู่ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ออมถ่ายคลิปมาพี่พี เอฟ ซี เนี่ยถูกหวยกันค่อนข้างบ่อยเนาะไม่ว่าจะ กับพ่อปู่หรือว่ากับท่านลุงเท้าก็ถูกนะ หลายคนที่บอกว่าตั้งแต่ดูมาไม่เคยถูกเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่เป็นไรนะสักวันต้องเป็นวันของเรานะสำหรับคนที่ชอบเล่นหวยนะบางคนก็ศรัทธาในตัวท่านโดยที่ไม่ได้หวังพึ่งโชคลาภจากท่านเพราะว่าบางคนก็บ้านมีตังค์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ศรัทธาในตัวท่าน แบบในฐานะที่ท่านเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ทรงศีลนะทุกคน วันนี้ออมเข้ามาออมจะมาขอบคุณท่านแล้วก็เอาของฝากมาออมไม่ได้เอามาเยอะออมเอามาแค่ไม่เท่าไหร่นะทุกคนก็ซื้อมาเต็มถุงนี้แหละ ก็เอาของฝากเล็กๆน้อยๆมาฝากท่านนะคะทุกคน แล้วก็เอาบุญมาฝากพี่ เอฟ ซี เนาะออมได้ทำการซื้อกล้วยม้วนเนี่ยไปทำบุญใหญ่ให้กับพ่อปู่นะคะทุกคนประมาณสี่ถุง นะคะ ทำบุญที่บ้านไปหนึ่งถุง แล้วก็แพ็คใส่ถุงเล็กๆแล้วทุกคนได้ประมาณหกสิบกว่าถุง แจกที่บ้านไปแล้วก็ฝากแม่ทำบุญทอดกฐินที่เป็นโบสถ์วัดพุทธแม่ออมจะทำบุญทั้งสองโบสถ์นะคะเป็นวัดคริสต์กับวัดพุทธเพราะว่าตากับยายตากับยายออมเป็นคนพุทธนะคะก็เลยทำสองศาสนาเลยแม่ก็ทำของคนคริสต์ที่บ้านแล้วก็ของคนพุทธก็เอาออกไปทำที่วัดแต่ทีเนี้ยออมไม่ได้ถ่ายลงนะคะเพราะว่าออมเนี่ยต้องอ่าออกเดินทางออกเดินทางเพื่อที่ว่าจะไปเพชรบุรีเนาะออมก็เลยเอาแค่กล้วยกับถ้วยเนี่ยแหละถ้วยขนาดห้าออนนะคะสิบออนดิประมาณสิบออนฝากไว้ฝากไปกับแม่นะให้แม่ไปทำให้แม่ก็ถ่ายรูปมาให้ดูว่าแม่ได้ทำบุญฝากไปให้พ่อปู่แล้วนะที่ออมฝากมาทุกคนได้รับอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ พี พี เอฟ ซี ก็มีร่วมทำบุญมาออมก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในเพื่อที่จะเอาของไปให้พ่อปู่กันนะคะทุกคนวันนี้ไม่ได้มาขอโชคอะไรแต่อย่างใดเนาะมาเอาของมาให้ท่านบ้างเนาะพี่ๆมานั่งพูดคุยกับท่านมาปรึกษาหารือกับท่านให้ท่านได้เทศนาให้ฟังเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะพี่ๆเป็นกำลังใจให้หนูในการเดินทางไปเข้าป่าครั้งนี้ด้วยนะคะอ่าพี่พี เอฟ ซี ถามถึงกระเป๋าเนาะกระเป๋าของหนูที่ถูกโจรขโมยไปตอนนี้ออมได้รับกลับมาแล้วนะคะพี่แฝดเล็กไปตามเอามาให้นะคะทุกคนก็ได้มาได้คืนมาเนาะอ่าเห็นพี่แฝดเล็กว่าเขาเป็นคนสติไม่ดีหรอกแต่ว่าแบบแบบเหมือนชอบแกล้งคนอะไรแบบคล้ายๆผีบ้าผีบออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่ถือสาไม่เป็นไรแล้วก็ไม่มีอะไรหายนะพี่ๆเขาก็เอาไว้เหมือนเดิมแต่เขาแค่แกล้งไม่ให้เราเอาเอาเอามาเฉยๆโอเคไปเดี๋ยวออมขอตัวเดินทางไปเมื่อกี้ก็เปิดคลิปยาวนิดนึงนะคะทุกคนเราเดินทางดีกว่าเห็นว่าช่วงนี้เห็ดขึ้นนะหลังพรรษาออกพรรษาเข้าพรรษาออกพรรษาเอ้ยอ๋อทุกครั้งที่ออกมาจะมาแวะดูที่นี่นะเพราะที่นี่ชอบมีคนมาพักเนี่ยเข้ามาล่าสัตว์ <coughs> มาวางกับดักอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะมานอนค้างเนาะอ่าไม่รู้ว่ามีพี่ เอฟ ซี ได้รับกระเป๋าสตางค์กันครบหมดทุกคนหรือยังเนาะที่ส่งไป ก็ อาจจะมีคนที่ยังไม่ได้รับก็ทักมาถามได้นะว่ากระเป๋า เดินทางถึงไหนแล้วนะคะ ถ้าผู้ใดเร่งรีบนะทักเข้ามาได้เผื่อมันมีออเดอร์ตกหล่นบ้าง ออมเชื่อว่ามีออเดอร์ตกหล่นแน่นอนเนาะ มีพี่พี เอฟ ซี ได้รับกระเป๋าไปเกินก็มีนะคะทุกคน บางคนสั่งมาสองได้ไปอย่างหนึ่งคนบางคนสั่งมาหนึ่งได้ไปสองนะ เพราะว่าออเดอร์มันรวมกับกล้วยม้วนอ่ะเนาะพี่ๆมันก็จะประมาณ ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบกว่าออเดอร์แล้วทีเดียวออมไม่ได้จัดส่งทีเดียวหรอกมันทยอยจัดส่งนั่นแหละแต่ แต่มันมันเยอะเนาะ แล้วคิดดูออมต้องจดที่อยู่ของทุกคนเนี่ย ร้อยกว่าคนลงไปปริ้นให้ครบทุกคนเนาะมันต้องมีขาดตกบกพร่องกันบ้างนะมันมีผิดพลาดอยู่แล้ว ขอแค่พี่พี เอฟ ซี ใจเย็นๆกับออมนิดนึงนะเพราะออมเองก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าแบบ อ่ามือใหม่เนาะ เขาเรียกว่าแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยคุ้นเคยแบบว่า ทำแบบชินให้มันเป็นระบบอะเนาะ แบบยังยังจัดระบบระเบียบไม่เป็นสักเท่าไหร่เพราะว่าเราเอาสินค้ามาขายหลายอย่างอย่างเงี้ยนะ เห็ดอะไรอะเห็ดเบื่ออีกแล้ว คนน้ำไหลแรงมาก ไม่รู้ว่าวันนี้พ่อปู่จะออกมาหรือเปล่า แต่ก็หวังว่าจะออกมานะคะ ออมยังเอามาเสกไม่หมดนะกระเป๋าออมต้องรอออเดอร์พี่พี เอฟ ซี สั่งมาก่อนออมไม่อยากเสกแล้วก็เอาทิ้งไว้เนาะออมเกรงว่า เสกไว้แล้วก็ วางไว้ที่อื่นสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะเดี๋ยวมีคนไปเดินข้ามเดินเหยียบเอาออมก็เลยคิดว่า อ่า เดี๋ยวรอพี่มีออเดอร์ดีกว่าแล้วก็ค่อยเอามาเสกอะไรอย่างเงี้ยมีออเดอร์ปุ๊บเอามาเสกมีออเดอร์ปุ๊บเอามาเสกเนาะแต่มีแค่ล็อตแรกที่ว่าเอามาเสกไว้ล่วงหน้าก่อนเลย แล้วก็รอมีออเดอร์ สุดท้ายมันก็เกิน เกินเป้าเนาะพี่พี่ เห็ดอะไรไม่รู้นะขาวๆ <coughs> ก็ขอบคุณทุกๆออเดอร์เลยนะคะ ขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ที่เข้ามาอุดหนุน บางคนอาจจะไม่ได้ชื่นชอบใน รูปแบบกระเป๋านักสักเท่าไหร่เนาะ อ๋อมก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าถ้าอ๋อมสั่งมาหลายแบบเนี่ยมัน งงหนักกว่าเดิมอีกทีนี้ <laughs> อ๋อมจะงงหนักกว่าเดิมนะ ว่าใครเอาแบบไหนแบบไหนสีอะไร อ๋อม ไม่ได้เอามาเป็นตัวเลือกเยอะแยะอยากได้แบบง่ายๆเจ็ดสีนะ สีแบบวันเกิด น่าเสียดายสีมันไม่ครบเท่าไหร่นะพี่พี่ โอเค เดินถึงแล้วนะคะทุกคน เดินเรื่อยๆก็ถึง โอ้ ทุกคนเห็ดอะไรนี่ ทำไมขึ้นน่ากลัวจัง คนดูเต็มเลย เป็นกลุ่มเป็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย นี่คือเห็ดอะไรอ่ะ โอ้ มันขึ้นอย่างนี้เลยนะ คือเห็ดเมาเหรอ ขึ้นเต็มเลยอ่ะเหมือนเห็ดเข็มเลยอ่ะพี่พี่ เหมือนเห็ดเข็มทองเลย เห็ดเข็ม เต็มเลยนะ โอ้ ขาวเกลื่อนเลยหลายดอกเลย กินได้ไหมนี่ ไม่น่านะนู่น ยาวไปถึงนู่นเลยนู่นก็มี โอ้ มีสีส้มด้วย โอเค ที่ผมไม่ได้เดินไปต้นไทรนะคะพี่ๆเพราะว่า น้ำมันแรงนะนี่ดูจากตรงนี้ได้เลย เพราะว่ามัน ทางมันตันนะคะพี่ๆผมต้อง ต้องรอให้น้ำลดให้ฝนเลิกตกไปก่อนนะแล้วมันช่วงปลายฝนนะฝนมันก็จะตกทุกวันนิดนึงพายุเหมือน จะเข้านิดนึงเนาะ ผมก็เลยข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้ผมไปมาแล้วนะ วันเที่ยวกระเป๋าไปเสก กลับมาเกือบไม่ได้เลยที่ว่าฝนตกหนักๆอะเนาะ กลัวกระเป๋าพี่ เอฟ ซี เปียกด้วยก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปลงเลยนะเสียดายมาก วันนั้นไปกับพี่แฝดเล็กนะให้พี่แฝดเล็กช่วยถือกระเป๋า ไปรอบละยี่สิบใบสามสิบใบหกสิบใบนะคะ ไม่ได้เอาไปทีเดียว โอเคพี่ๆเดี๋ยวออมจะนั่งตรงนี้แหละ ก็เดี๋ยว รอพ่อปู่มา อาจจะนั่งทำสมาธินะ เดี๋ยวดูก่อนดูลาดราวก่อนดูความ ปลอดภัยก่อนแล้วก็ค่อยนั่ง เวลามาถึงที่ที่ไหนสักที่หนึ่งออมต้องนั่ง พูดคุยกับพี่ เอฟ ซี ก่อนสักห้านาทีสิบนาทีแล้วก็ ค่อยนั่งสมาธิเพราะว่าเราเกรงว่าจะมี คน ไม่ประสงค์ดีกับเรานะ เข้ามา โอเคตอนนี้หนูก็นั่งรอพ่อปู่อยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวขนมให้พี่ เอฟ ซี ดู มีหม้อข้าวหม้อแกงแล้วก็มีขนมอะไรนะ อ๋อไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรเมื่อวานเขายังบอกอยู่เลยอ๋อนึกไม่ออกอ่ะ ข้าวข้าวเหนียวเปียกก็ไม่ใช่อะไรสักอย่าง อันนี้แช่เย็นมานะคะทุกคน เอาแช่ เพราะว่าเอามาตั้งแต่เมื่อวานนะ เอามาหกกล่อง แล้วก็เอาช้อนมาด้วยนะ เดี๋ยวพี่ เอฟ ซี ถามว่าเอาแล้วพ่อปู่จะกินยังไงอีกนะ หลายคนก็คง สงสัยนะในเรื่องของ อ่าอะไรนะ กลุ่มของเทพารักษ์หรือว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร รุกขเทวดาเนี่ยกินกันยังไงนะทุกคนเขาเรียกว่าเสวยทิพย์เนาะ เหมือนการทำบุญให้ศาลให้ศาลพระภูมิการทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างนี้แหละ เอาคาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะทุกคนไม่น่าจะกินแบบมนุษย์เรานะ แต่ก็ไม่แน่นะการที่ปรากฏท่านออกมาปรากฏตัวให้เราเห็น ตอนที่ออกมาเนี่ยอาจจะเป็นมนุษย์เลยก็ได้นะ พอเข้าไปใน สิงสถิตอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งอาจจะเป็นเทวดาลูกค้าเทวดาก็ได้ <coughs> ก็ตอนนี้ยังรับออเดอร์กล้วยม้วนอยู่นะคะแต่ว่าเผือกทอดเนี่ย ตอนนี้หมดนะคะทุกคนต้องรอมีออเดอร์อ่ากล้วยม้วน ที่ที่มัน เอ้ยไม่ใช่เผือกทอดที่มันหมดเนี่ยเพราะว่า ออมซื้อมาน้อยเพราะว่าราคามันขึ้นนะคะเผือกแพงมากๆเลยพี่ สู้ราคาไม่ไหวเลย <coughs> แต่ว่าถ้าขายก็จะขายถุงละหกสิบแล้วนะคะ อ่าสำหรับเผือกนะคะทุกคน เผือกขายถุงละหกสิบกล้วยม้วนขายถุงละห้าสิบเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าค้ากันอย่างเงี้ยค่ะต้องก็เพิ่มราคาแค่เผือกมาได้แต่ว่าก็ส่งฟรีให้เหมือนเดิมนะคะสั่งฟรีถุงก็ส่งฟรีให้เหมือนเดิมค้ากับกล้วยได้นะคะ แล้วก็มีพี่พี่ เอฟ ซี มาถามซื้อแบบ เกี่ยวกับเครื่องของบูชาอะไรอย่างเงี้ยก่อนเนาะไม่ว่าจะเป็นสร้อยแหวนกำไลต่างหูอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบหมายถึงเครื่องบูชาแก้วขนเหล็ก เบี้ยแก้อะไรต่างๆเนี่ย ออมไม่ได้ทำ ออมไม่ได้ปล่อยเช่านะคะพี่พี่ ออมขายแค่กล้วยม้วนกับกระเป๋าตังค์ แล้วก็คิดว่าอนาคตก็น่าจะเอาของที่พี่พี่ เอฟ ซี สามารถใช้งานได้นี่แหละ มาขายเหมือนเดิม ออมอาจจะไม่ได้เอาของบูชาทางจิตใจอะไรต่างๆเนี่ยมาให้พี่ เอฟ ซี ได้ซื้อเนาะหลายคนถามซื้อก็ออมแต่จริงๆน่าจะเข้าใจผิดนะน่าจะ บางทีออมเขาไปถ่ายคลิปกับคนนั้นคนนี้บ้างก็คิดว่าออมขายออมปล่อยอย่างนี้เนาะ ที่ว่าสั่งมา ที่ว่าไปบ้านน้องเบสแล้วน้องเบสให้มาเนาะออมก็เอาไว้ติดตัวแล้วก็ มีแค่ประมาณห้าเม็ดนี่แหละที่ออมปล่อยให้พี่พี เอฟ ซี ไป หลายคนก็ได้ไปเนาะออมมีแค่นั้นเลยเนาะ แล้วพี่ เอฟ ซี ก็ได้ไปแล้วครบทุกเอ่อครบคนที่อยากได้แต่คนที่อยากได้ก็ยังมีอยู่แต่ออมก็ไม่มีแล้วเนาะหลายคนก็ยังทักถามเข้ามาซื้อ น่าเสียดายเอาไว้โอกาสถ้ามีอีกออมจะบอกรีบบอกพี่ เอฟ ซี เลยเนาะ เหมือนอย่างกระเป๋าเงี้ยพออ๋อมเอามาเสกปุ๊บพี่พี เอฟ ซี โทรมาเลย คนไหนโทรเร็วดูคลิปคนแรกๆนะ สักประมาณสิบยี่สิบคนคนยี่สิบคนแรกเนี่ยน่าจะได้ไปล็อตแรกนะคะมีผู้โชคดีเจ็ดใบหลายคนก็อยากได้ล็อตแรกเพราะว่าเห็นเองกับตาเนาะว่าเสกแต่จริงๆแล้วก็มีค่าเท่ากันเพราะว่าออกเอามาเสกทุกใบเลยพี่ๆเอามาเสกทุกใบเลย ออมอยากขายอะไรที่มันได้เงินเอ้ยไม่ใช่ อยากขายอะไรที่มันเป็นแบบเป็นได้เงินแล้วแบบออมได้เงินแล้วพี่พี เอฟ ซี ก็ได้ไปด้วยอ่ะได้ใช้งานไปด้วยอย่างกล้วยม้วนอย่างเงี้ยออมได้เงินพี่พี เอฟ ซี ได้กินกระเป๋าเงินออมได้เงินที่เอ่อกระเป๋าเงินอันเนี้ยให้พ่อปู่เสกพี่พี เอฟ ซี ได้ทั้งบูชากระเป๋าเงินได้ทั้งใส่เงินซึ่งมันสามารถใช้งานได้แต่ออมไม่อยากออมไม่อยากเอาที่สิ่งที่มันไม่สามารถใช้งานได้มาขายพี่พี เอฟ ซี อ่าส่วนเรื่องของแบบพวกของบูชงบูชาอะไรอย่างเงี้ยเนาะออมคิดว่ามันอาจจะใช้งานได้ทางด้านจิตใจเนาะแบบเป็นเครื่องบูชาทางใจความเชื่อส่วนบุคคลนะว่าถ้ามีติดตัวต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ออมอยากให้มันเห็นผลจริงๆคืออยากให้มันใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอนาคตก็คิดว่าเอาน่าจะเอาของกินนี่แหละขาย พี เอฟ ซี นะได้กินจริงๆนะ อย่างกล้วยม้วนออมขายได้เรื่อยๆเลยเพราะว่าออมเชื่อว่าของที่ออมเอามาขายเนี่ยของกินอ่ะออมเลือกของที่มันอร่อยกินแล้วมันอร่อยเลยนะออมรู้สึกว่ากินแล้วอร่อยออมจะเอามาขายเพราะว่าออมเชื่อว่าถ้าของที่มันอร่อยอยู่แล้วอ่ะเราไม่ต้องโฆษณาหรอกว่ามันอร่อยนักอร่อยหนาแต่ออมเชื่อว่าถ้าคนได้ซื้อไปแล้วเขากลับมาซื้อซ้ำแน่นอนถ้ามันอร่อยมันจะขายตัวมันเองเนาะของอะไรแบบนี้คนวันนี้รู้สึกว่าจิตใจไม่ค่อยอยากนั่งสมาธิสักเท่าไหร่นะมันระแวงไงก็ไม่รู้หรืออากาศมันเริ่มหนาวแล้วหรือเปล่ามันก็เลยทำให้รู้สึกเย็นๆ <coughs> ออมต้องกราบขออภัยแม่ๆด้วยนะที่มามาซื้อเครื่องบูชาอะไรกับออมแล้วออมไม่มีเลยเนาะแต่ไม่เป็นไรพี่อนาคตก็ไม่แน่เนาะเผื่อพ่อปู่ให้ของวิเศษอะไรมาเนาะเราก็ค่อยว่ากันแต่จริงๆแล้วพ่อปู่ให้ออกมาสิบชิ้นนะแต่ออมส่งใส่กล่องสุ่มให้พี่ๆ เอฟ ซี ไปหมดแล้วออมเหลือเก็บไว้แค่ชิ้นเดียวแล้วก็มีพี่ เอฟ ซี ได้ไปแล้วเนาะคล้ายๆเป็นหินอะไรสักอย่างนี่แหละที่พ่อปู่ให้มาออมไม่อยากเอามาขายออมก็เลยแจกแล้วออมไม่รู้ว่าใช้งานได้จริงไหมแล้วแบบมีแล้วแบบอะไรเงี้ยแบบออมไม่อยากเอามาตีเป็นเงินอะอยากให้พี่พี เอฟ ซี ไปฟรีๆเอาคนที่เขาป่วยคนที่เขาอยากได้ให้คนพิการนะออมเลือกกล่องสุ่มนะมีพิการทางด้านสายตาบอกผู้ป่วยติดเตียงนะที่ออมให้ไปรู้สึกว่าทำบุญแล้วมันสบายใจกว่านะ ดีใจกับทุกคนที่สั่งกล้วยม้วนออมไปด้วยนะที่ว่าสั่งไปถุงใหญ่เนาะแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ออมดูว่าไปงานกฐินนั้นกฐินนี้โอ้ยมีความสุขเวลาเห็นพี่พี เอฟ ซี ถ่ายรูปมาให้ดูเอาบุญมาฝากน้องอ๋อม ดีใจมากรู้สึกว่า อิ่มบุญอะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันมีความสุขจังเลยเราจัดโปรโมชั่นถุงละหนึ่งพันให้พี่ เอฟ ซี ไปแล้วพี่ เอฟ ซี ไปทำบุญอะแล้วแบบ รู้สึกว่าเราไม่ได้กำไรแต่เราได้บุญเราก็ดีใจแล้วอะไร แต่ไม่ใช่ว่าไม่ได้กำไรเลยนะคะทุกคนก็ได้อยู่มันก็ได้พอได้พอกินพอใช้ไม่ได้ว่า ไม่ได้เลยไม่ได้เข้าเนื้อหนังมังสาอะไรเลยนะแค่ เราทำด้วยใจเนาะมันก็มีความสุข โอเคทุกคนเดี๋ยวออมจะหันกล้องไปทางนู้นละเดี๋ยวพี่ เอฟ ซี จะได้เห็นพ่อปู่ตอนพ่อปู่ปรากฏตัวออกมา แต่ออมเชื่อว่าออมต้องนั่งหลายชั่วโมงอยู่ มาทุกครั้งออมก็นั่งรอพ่อปู่ประมาณเกือบชั่วโมงแหละกว่าพ่อปู่ท่านจะทราบอะเนาะ แต่ออมไม่มีปัญหาเลยรอได้นะรอได้ทั้งวัน ไป
ยังไงลูกสาว
อ่ะ ก็สวัสดีค่ะพ่อปู่
อืม
พ่อปู่สบายดีนะคะ
พ่อก็สบายดีนะลูกนะ แล้วเจ้าล่ะ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้
สบายดีค่ะ สบายดีค่ะพ่อ
สบายใจสบายกายใช่ไหม
สบายค่ะ
อืมหายป่วยแล้วใช่ไหมล่ะ
หายดีแล้วค่ะดีขึ้นแล้วค่ะตั้งแต่มาหาพ่อปู่ครั้งนู้นก็ดีขึ้นมากๆเลย
ดีมาก กระเป๋าที่เจ้านำมานี่พ่อ เสกเป็นยังไงบ้าง
ก็ ขายดีค่ะพ่อปู่ต้องก่อนอื่นที่หนูมาวันนี้หนูก็ตั้งใจว่าจะมาขอบคุณพ่อปู่โดยการเอาของมาให้พ่อค่ะอันนี้หนูเพิ่งไปเที่ยวกลับมาเมื่อวันก่อนนะคะพ่อปู่ ก็ ก็เลยซื้อมาฝากค่ะ อยากให้พ่อปู่ได้ลอง
ขอบใจ
ได้ลองทานของใหม่ๆ
บุญที่เจ้าทำไว้จะหนุนให้เจ้า มีทุกอย่างที่เจ้าต้องการ ความดีปกป้องตัวเจ้าเอง ใช่ไหม
อืมค่ะ
อืม แล้วอีกอย่าง ก็ขอบใจที่เจ้า ทำบุญไว้ให้พ่อวัดนั้น พ่อรับรู้และได้รับมันแล้วนะลูกสาว
อืม ค่ะหนูก็ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ใครที่ร่วมทำบุญใหญ่ครั้งนี้กับเรา มันผู้นั้น จะพบเจอแต่สิ่งดีๆ
อืม
มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต ไม่เจ็บไม่จน หวังว่ามันคงรู้ตัวกันดีใครที่ร่วมทำบุญมากับเจ้า ครั้งนี้ ให้มันรอคอยโชคลาภ รอคอยเรื่องดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นได้เลยแล้ว
ค่ะ
รวมถึงตัวลูกสาวด้วย
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะพ่อปู่
ไง
เดี๋ยววันนี้หนูขออนุญาตเอาของที่หนูนำมา ถวายให้กับพ่อก่อนนะคะ
ได้เลย อืม เอาไว้ เดี๋ยวข้าจะเอาของที่ลูกสาวฝากมาให้ ไว้ให้พวก คนป่ามันได้กินกันแล้วกัน สงสารพวกมัน นะ พ่ออยู่ที่นี่อีกไม่กี่วันละลูกสาว
อ๋อพ่อปู่จะกลับไปที่ต้นไทรเหรอคะ
ใช่แล้ว
งั้น
ไปอยู่ที่ของข้า
ค่ะ เดี๋ยวหนูมาหาพ่อปู่อีกนะคะอีกพ่อปู่กลับวันไหนคะ
อีกสองวัน
อีกสองวัน งั้นเดี๋ยวอีกสักมะรืนหนูเข้ามาหาพ่อปู่นะคะ
ได้เลย บ้านที่พวกเจ้า ไปพักผ่อนกัน เลขสวยดีนะ
พ่อปู่ เห็นได้เหรอคะ
ข้าบอกเท่านี้ละเดี๋ยวข้าขอตัวเข้าทำสมาธิก่อนนะลูกสาว
ได้เลยค่ะพ่อ
พ่อไปแล้วลูกสาว
ค่ะ โอเคทุกคนพ่อปู่ก็ไปแล้ว นะ มาเร็วไปเร็วมากวันนี้พ่อปู่น่าจะมีธุระหรือเปล่าไม่แน่ใจทุกคนคะไม่รู้ว่าพี่พี่ เอฟ ซี ได้ยินไหมเดี๋ยวจะปรับเสียงให้ดังๆนิดนึงนะพ่อปู่ได้บอกกับอ๋อมว่า พ่อปู่ได้รับบุญใหญ่เป็นบุญใหญ่มากๆพ่อปู่ว่าอย่างนี้เนาะว่าใครที่ร่วมทำบุญมากับกับอ๋อมเนี่ย เดี๋ยวก็ได้รับโชคก้อนใหญ่ว่าอย่างนี้นะ มีพี่ เอฟ ซี ร่วมทำบุญมาอยู่นะอ๋อมอ๋อมอ๋อมก็มาถ่ายคลิปอัปเดตให้พี่ เอฟ ซี ได้เห็นนะว่าพ่อปู่ได้รับได้รับบุญที่พี่ เอฟ ซี แบบได้ทำร่วมกันมานะคะทุกคนพ่อปู่ดูดีใจมากๆแล้วก็ เหมือนอ่าเรามาขอโชคกับท่านนะท่านจะหมดบุญเนาะเขาเรียกว่าการที่ให้ผู้อื่นอ่ะอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะหมดบุญเหมือนกันแล้วเราก็ทำบุญเสริมให้กับท่านเพื่อที่ท่านก็จะได้มีแรงบุญให้เราอีกนะทุกคน ก็ถือว่าทุกคนที่ร่วมทำบุญมามีบุญสัมพันธ์ต่อกันเนาะเหมือนกับ พี เอฟ ซี กับอ๋อมเนี่ยใครที่ได้โชคจากช่องของอ๋อมก็เหมือนว่าได้เรามีบุญสัมพันธ์กันที่ว่า เราทำบุญร่วมกันเราก็จะได้บุญร่วมกันได้โชคลาภร่วมกันนั่นเองนะคะทุกคนพ่อปู่ทักถึงเรื่องอ่าที่พักด้วยเนาะพี่พี่ที่พักของอ๋อมที่อ๋อมไปพักที่บ้านพักพูลวิลล่าเนี่ยบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับเก้าทุกคนแล้วบ้านหลังเนี้ยอ๋อมเป็นคนเลือกเองนะแล้วอ๋อมไม่รู้ด้วยว่า ไม่รู้ว่าบ้านเลขที่เขาบ้านเลขที่อะไร แต่หลังเนี้ยอ๋อมเป็นคนเป็นคนหาที่พักเองนะคะทุกคน บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับเก้านะ ไม่แน่ใจว่าพี่ เอฟ ซี จะเอาไปเล่นโชคหรือเปล่าแต่เห็นก็ก็คงเห็นในช่องของพี่แสงเดือนแล้วมั้งที่ว่าลงอ่ะเนาะทุกคนที่ลงคลิปไปแล้ว อ๋อบ้านหลังนี้อ๋อไม่รู้เหมือนกันนะว่าบ้านบ้านบ้านเลขที่นี้นะ ก็ อยู่ๆท่านก็ทักเนาะทั้งๆที่เราไม่ได้มาขอโชคแต่เหมือนท่านก็จะแอบให้โชคเรานิดนึงนะ โอเคทุกคนเราขอตัวเดินทางก่อนละกันเนาะ สำหรับ พี่ เอฟ ซี คนไหนมีอะไรสงสัยหรือ อยากซื้อสินค้าหรือว่ามีอะไรสอบถามก็ทักเข้ามาได้ที่เพจเดินทางสไตล์แอมนะคะ สั่งกล้วยม้วนสั่งกระเป๋าได้เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนแต่กระเป๋ารอนิดนึงนะ ก็ ถ้ารอได้ก็สั่งเข้ามาได้เลยนะคะทุกคน ก็ ช่องเดินทางสไตล์แอมเพจนะคะเพจนะคะบ้านเขียวบ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านเขียว ไอ ดี ไลน์ แอล อี เค ศูนย์ ห้า สอง ห้า สี่ สี่ นะคะ หรือว่า ใครไม่ไม่เล่นแอปโทรมาได้โทรมาเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ห้า นะคะฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ห้า ใครไม่ทันย้อนกลับไปฟังอีกรอบนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวออมขออนุญาต ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าออมจะอัปเดตให้ พี พี เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังอีกครั้งนะคะในเรื่องของพ่อปู่นะคะไป